นี่เจ้านายใจดีจัดการให้ทุกอย่างเลย ห่อของขวัญเอง ซื้ออาหารการกินมาให้ มีความสุข เฮงๆรวยๆ โชคดีตลอดปีตลอดไปจ้า ทุกคนมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสแฮปปี้กันจ้าในร้าน ที่ทำงานมาให้ดูค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สนุกสนานร่วมกัน มีของขวัญรางวัลใหญ่ด้วย สาขาใหญ่มากันทุกคน แต่งตัวน่ารักมาก มากค่ะ โชคดีปีใหม่ทุกท่านนะจ๊ะ เก็บบรรยากาศภายเจ้านายใจดีก็ จัดงานเลี้ยงให้ พวกเราก็ ร่วมกัน ช่วยกันทำอาหารขึ้นมากินกันเองภายในร้านจ้ะ หมดทุกอย่าง ขอบคุณมากๆค่ะ ได้ของขวัญกันทุกคน พนักงานไม่ได้เสียตังค์สักบาท เจ้านายจัดการให้เอง เจ้านายใจดีก็ จัดงานเลี้ยงให้ สาขาใหญ่มากันทุกคน แต่งตัวน่ารักมาก สองสาขานะจ๊ะ มาร่วมสนุกกัน หลังจากที่พวกเราเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งปีเนาะ ปีละครั้งนะคะ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมา ในร้านที่ทำงานมาให้ดูค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงมากค่ะ โชคดีปีใหม่ทุกท่านนะจ๊ะ เก็บบรรยากาศภายเจ้านายใจดีจัดการให้ทุกอย่างเลย ห่อของขวัญเอง ซื้ออาหารการกินมาให้ สนุกสนานร่วมกัน มีของขวัญรางวัลใหญ่ด้วย สาขาใหญ่มากันทุกคน แต่งตัวน่ารักมาก มากค่ะ โชคดีปีใหม่ทุกท่านนะจ๊ะ เก็บบรรยากาศภายสนุกสนานร่วมกัน มีของขวัญรางวัลใหญ่ด้วย ทุกคนมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสแฮปปี้กันจ้า สองสาขานะจ๊ะ มาร่วมสนุกกัน หลังจากที่พวกเราเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งปีเนาะ ได้ของขวัญกันทุกคน พนักงานไม่ได้เสียตังค์สักบาท เจ้านายจัดการให้เองมีความสุข เฮงๆรวยๆ โชคดีตลอดปีตลอดไปจ้า เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง ทุกคนมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส happy กันจ้า กินเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันจ้า เอาบรรยากาศภายในร้าน ทุกคนมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส happy กันจ้า นี่เจ้านายใจดีจัดการให้ทุกอย่างเลย ของขวัญเอง ซื้ออาหารการกินมาให้ สาขาใหญ่มากันทุกคน แต่งตัวน่ารักมาก กินเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันจ้า เอาบรรยากาศภายในร้าน สนุกสนานร่วมกัน มีของขวัญรางวัลใหญ่ด้วย เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงมากค่ะ โชคดีปีใหม่ทุกท่านนะจ๊ะ เก็บบรรยากาศภายร้านมาให้เพื่อนๆดูที่ทำงานแม่สอนจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทั้ง กินเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันจ้า เอาบรรยากาศภายในร้านหมดทุกอย่าง ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปแม่สอนขอบคุณกำลังใจมากหมดทุกอย่าง ขอบคุณมากๆค่ะ ปีใหม่นี้แม่สอนก็ขออวยพร ให้เพื่อนเฟซเพื่อนเรียว สนุกสนานร่วมกัน มีของขวัญรางวัลใหญ่ด้วย สนุกสนานร่วมกัน มีของขวัญรางวัลใหญ่ด้วย กินเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันจ้า เอาบรรยากาศภายในร้านมากค่ะ โชคดีปีใหม่ทุกท่านนะจ๊ะ เก็บบรรยากาศภาย เจ้านายใจดีจัดการให้ทุกอย่างเลย ห่อของขวัญเอง ซื้ออาหารการกินมาให้ ทุกคนมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสแฮปปี้กันจ้า ปีละครั้งนะคะ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมา